อู้ลังนี่ถือหลายพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องบ่าวอุ่น เสพทรายที่เคารพรักทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็ มายามตุ้มนี่แหละครับ มื้อนี้ใส่ตุ่มหลายหลังอยู่ครับมื้อนี้ใส่ห้า แล้วก็หกหลังสิเอามาใหม่อีกครับสิใส่เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็จะพาพี่น้องมาลุ้น เบิ่งครับมายามครับพี่น้อง สิมานบ่ครับนี่ก็ไปเบิ่งหลังแรกเลยครับ <coughs> สิมาแน่ๆบ่พี่น้อง มื้อนี้ก็มา เบิ่งนำกันครับ ใส่ไว้สองคืนพี่น้อง ใส่ไว้สองคืนจะมายามเทื่อนึงครับ นี่ใส่ตื้นๆนะครับ อืม ก็คืออยู่ครับ หลายๆตัวอยู่ครับ โอ้เป็นปลากระไทเลยพี่น้อง ปลากระไท หลักๆไว้ก่อน ไปมองนี่แหละครับ สิบกว่าตัวไปแล้วพี่น้อง นี่เป็นตุ่มสี่เหลี่ยมครับพี่น้อง ตุ่มนี้เฮ็ดแตกต่างหมู่จักหน่อย โอ้ล่างแกบก่อนครับพี่น้อง ล่างเหยื่อเก่า โอ้โทษครับ ได้หลายตัวอยู่พี่น้อง สิบกว่าตัวไปแหละครับ ปลากระไทตัวงามๆอยู่ครับ ล้างเหยื่อเก่ามันออกครับ เหยื่อเก่าด้นลายกับมันกับ สิเน่าสิเหม็นครับถ้า พวกเขาอีก อู้ มื้อนี้เอาเหยื่อมาหลายครับ อันนี้มันป้าหยังว่าปลากระไทก็บ่แม่นครับ เอิ้นว่าปลาหยังบ่นี่ ปลาจีนแหละครับอาจจะแม่นครับโอ้ย ลืมมัดครับเกือบครับจะลืมมัด ฝา ปิดเปิดครับ ต้องมัดไว้ก่อน แต่ลืมก็อาจจะ ป้าเข้าแล้วมันก็ออกได้ครับ หลังเดียวก็พอปิ้งแล้วพี่น้อง นี่เป็นแกบครับผสมห้ำครับ ต้องมัดปอมมันพี่น้อง มัดปอมไว้ จังสิ จำได้ว่ามันอยู่หม้องใดครับ อันนี้ก็มาเบิ่ง หลังน้อยครับ ใส่ใกล้ๆก็เนี่ยครับพี่น้อง บ่เข้าครับ เอาไปหม่องใหม่บ่ครับพี่น้อง เอาบ่ เกี้ยงว่านี่คันตุ่มเป็นยกมาตุ่มส่งเกี้ยงๆอ่ะที่เขาแน่อยู่ว่านี่ครับ คิดว่า โอ้ โอ้เข้าหลายครับพอถึงปลาตะเพียนครับ บ่เข้า ปลาตะเพียนตัวหนึ่งครับ ปลาไทยตัวหนึ่งครับน้อง ย่ายังบ่เข้า คือสุกรมันเขาดีอยู่หลังนี่ หลังนี้บ่เข้า ใส่ยงจักหน่อยก่อนครับ คันเข่งแห้งโพดก็บ่เข้าอีกครับมันโยนแห้งก็บ่เข้าอีกครับ อ๋อความหวังกับตุ่มหลังนี้พี่น้อง ที่เคยเข้าบ่เคยพลาดครับ มาชุดนี้ บ่ได้นะครับ หลังสุดท้าย โอ้หม้องนี้เลิกเลยพี่น้องท่วมหัว คือบ่พี่น้อง เออ หลังนี้คืออยู่พี่น้อง โอ้หลังนี้ถือหลายพี่น้อง นี่ หลังนี้ถือหลายอยู่ครับ อืมพี่น้อง นี่ หลายเลยครับ อืม โอ้ต้มเลยต้มใหญ่เลยนะครับหลังเดียวนี่ครับ ล้างเหยื่อเก่าออกก่อนครับ โอ้หมานคักครับพี่น้อง หลังนี้เป็นโลเลยครับ <coughs> อืม โอ้มื้อนี้ใส่เหยื่อหลายเอาเหยื่อหลายครับ อีกเหยื่อ โอ้หลายครับ หลังน้อยอีกสอง โอ้ โอ้ มันเลิกพี่น้อง ยืนบ่ได้เลย อืม ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ย่ามตุ่มกันแล้วนะครับนี่ ได้หลายอยู่ครับ พอได้ต้มอยู่ ก็เลยเช้าแล้วแลงอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ย่ามตุ่มกันแล้วล่ะครับพี่น้องพอได้แล้วเช้าแล้วแลงอยู่ครับก็หมานอยู่ครับหมานเป็นบางตุ่มครับบางตุ่มก็บ่ถึกครับ ครับมื้อนี้ก็พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ